ไม่ตามไปไหม
ถ้ากูเห็นกูควรวิ่ง
หุย
อู้
หุย
หากุญแจตามล็อกเกอร์
เก็บไม่ได้เลยว้าย
เออ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
เจียงฮัมชีเจียงชาซีโร่มาดูกันเดี๋ยวก็นั่ง
แบงค์ ออกมา
2 1 0
วู้ ก็มาสิครับ
สวัสดีครับทุกคนและนี่ เรามากันอีกแล้วอยู่ในเกมอะไร
กูยังไม่รู้ชื่อ
แมป
map เลย
ไม่รู้ตามเขามา
The Mimic นะฮะ
ไปเลยไหม
มา
แล้ว
ไปเลยไหม
แนะนำ
เรามาอยู่ไหน
อันนี้ชื่อ map อะไรนะ ยังไม่รู้ชื่อ map เลย
stamina ด้านล่างอ่ะมันเป็นหลอด energy แล้ว stamina
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เร็วเข้ามาเร็ว
หากุญแจใกล้ๆสระน้ำ
เอางี้ดีกว่าสระน้ำอยู่ไหน
อย่าอุ้ย
เหมือนฉันควรตามรอยเท้านี่ไปนะมันไม่ควรเว้ยถ้ากูเห็นกูควรวิ่ง
ไม่ตามไปไหม หุย
อู้
หุย
หากุญแจตามล็อกเกอร์เหรอวะ
เอ้ยไม่ใช่เขา
แม็กซ์สะดวกกูดีกว่าไป
เหมือนเขาเพิ่งทาสีมาไงอย่างนั้นแหละ อันนี้
อืม
อ๋อ
แหละอุ้ย
ก็ใช่ไงก็ใช่คนก่อสร้างออกไปเหยียบสีไง
ก็คนงานเขาเผลอเหยียบสีแล้วเดินมา
อุ้ย
สีหกใส่ตีน
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันกระพริบด้วยอ่ะ
อิวเอิร์ธ
อะไรกับพี่
โอ้
มึงอะส้มตำมึงอะ
โอ้ว้าว
เออ
ที่นี่
ส้มตำเนี่ยกองทิชชู่เต็มเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ พุ่มไม้มาได้มาถึงแล้ววิลเลียมการมาถึงของเชี่ยงเฉียงคานชี่
เอา
เจียงฉางฮีโร่ดูเดี๋ยวมานั่งทำ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
อุ้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูเป็น lifeguard ให้เองมาเล่น
เฮ้ย
อู้
บูชายัน
น้ำกันให้สบายเลย
บูชายานเอ้ยมี
เดี๋ยวกูเป็น lifeguard
บูชายัน
กุญแจ
ให้
โอ้โห
ด้วย
เก็บ
ไม่มีให้เก็บ
เก็บ
ขัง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 
เนี่ยกดที่เก็บ โอ้ย
โอ้สนุกเนาะ
เฮ้ยดูวิวดิเนี่ย
มันลง
สนามโคตร
ใช่ปะ
ไม่ได้ดิ
น่ากลัวเลย
สระน้ำแบบนี้น่ากลัวมากเลย
นั่นแหละโคตรน่ากลัวเป็นกูจะเลี่ยงให้มากที่สุดเลยเว้ย
ใช่ อืม
เออ
มันมีอะไรแบบจะมาดึงเราลงไป
เฮ้ยเรามาดูการแข่งกันดีกว่าปะตอนนี้ทีมวูล์ฟเวอรีน
00นะ 00
ทีมวูล์ฟเวอรีนอะไรเนี่ย
วูล์ฟเวอรีนอ้าวไม่เคยดูเหรอ
วูล์ฟเวอรีนแล้ววะ
ต้องขายห้องไหน
L A อุ้ย
เอ้ยซากุระไ
ทุกคนทุกคนเอ้ย
ซากุระ
ป
ละ
มันบอกว่าไปตามหาห้องใต้ดิน locate the basement
basement
ไง
มันอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะเว้ย
มันสื่อถึงอะไร
อาจจะเป็นตำนานของชาวญี่ปุ่นก็ได้ผู้หญิงคนเนี้ย
มันบอกว่าสวยนะแต่ต้นซากุระมาทำอะไรอยู่ที่นี่อ่ะ
ผัด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่อร่อยแล้ว
อุ้ย
เอ้ย เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยกล้องดนตรี
สนิม เฮ้ยเฮ้ย
มีกระดาษเขียนไว้
เฮ้ยนี่ไง basement อ่ะ basement
บอกว่า เฮ้ยอย่าลงไป
อย่าลง
ทำไมอ่ะ
อ๋อลงก็ลง
ลงเลยลง
ไม่เอามึงห้ามกูกูจะลงทำ
ไ
ไปเลย
เหี้ยอะไรอีกอ่ะ
อแบงค์กุญแจนั้นมันไม่ทับปกติมันถูกสาปไว้ถ้าคุณเลือกได้ฉันสัญญาว่าเอ้ยคุณจะไม่ทำ กับเอ้ยมันกลับมาแล้วซีสเขียนไว้
ล็อกนี่ต้องวางเลยแบบ
นั่นแหละ
เอ้ย
ไปดิกุญแจ
เขาบอกว่าห้ามหยิบไม่ใช่ว่ามันมีคำสั่งเฮ้ยเฮ้ยหลัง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 
เออ
เออ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ
แม่ง
กุญแจก็ยังเก็บไม่ได้เลย
เออ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
เจียงฮัมชีเจียงชาซีโร่มาดูกันเดี๋ยวก็นั่งทำ
แบงค์ ออกมา
เพราะว่า
แบงค์ออกมา
เฮ้ยมันเข้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆเฮ้ย
มันเริ่มดังมันเริ่มดัง
อุ้ย
เฮ้ยพ่อมึง
เฮ้ยอย่าดันดิใครดันวะ
เขาก็บอกอยู่ห้ามหยิบห้ามหยิบมึงก็หยิบไปจัง
ให้ลองค้นห้องนี้เพื่อกุญแจเอ้านี่มาข้อความบอกห้องนี้แล้วนี่มาห้องใต้ดินแล้ว
ไปกินเร็วมากิน
ไหนๆๆเร็วๆๆๆ
มากิน
มาเดี๋ยว
มอง
เร็ว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เออ
เร็วผู้นำผู้นำไปก่อนดี
แตะแม่งเลย
ไปด้วย
กดตุ่ม
มาแล้วมาแล้ว
ว่าเกมบังคับให้เดินไปว่ะ
โอเค
ประตูแด
ไปงั้นเราก็เดิน
ง
ใครไม่ซ่อมท่อวะแม่งน้ำแม่ง
มันก็มีทางเดียวแล้วแหละ มันก็ไม่มีข้างหลังแล้วนี่
ขึ้นถึงเข่าเลย
โอ้แล้วดูเพลงดิเพลงมาระทึกขึ้นเรื่อยๆอ่ะพาคินวิ่ง
โคลนโคลน
เออ
เปิดดิ
อืม
วิ่งเปิดไปเลย
เปิด
อ๋อ
วิ่งไปเปิด
ตอนนี้ผีทำอะไรมึงไม่
ก็ว่า
เร็ว
ได้หรอก
ทุกคนทุกคน
ทำไมไม่ได้ยินเรื่องเปิดเสียงเกม
ทุกคน
โอ้
มากินมากินมากินเดี๋ยวมึงกูพี่แบงค์อ่ะเดี๋ยวจะวิ่งไปด้วยไหมเอาปะ
ทุกคน ทุกคนทุกคน
เออวิ่งไปวิ่งไป
มาเลยมาเลย
เออวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเลยเย้วิ่งไปเลย
มีคนเปิดแล้วมีคนเปิดแล้วมีคนเปิดแล้วอะไรมาเรียกกลับมาทำไม
กลับ
โอ้
ทุกคน
ไอเอิร์ธเอาดิ
มึง
ทุก
ไปดิ
ไปดิ
เปิดแล้วนะไปเปิดไปเปิดเร็วไปเปิดเปิด
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปไปเลยไป
เดินชนเดินชน
สู้
อุ้ย
อุ้ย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 ถึงกับจี้เฉียงฮันจี้เลยทีเดียว
เชงฉอชีดโอ้เอ้ย
เฮ้ย
เอิร์ธดูไหม
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อมึงโอ
ดุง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 
้
เฮ้ยประตูมันสีแดง
ประตู
ประตูแดง
อุ้ย
โอ
ตาเอ๋
ประตูแดง
นี้
อุ้ย
่อันนี้ร้านบะหมี่เหรอ
หิว
แบงค์มาเลยแบงค์
เอ้ยกิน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 
กูหิว
หิวหิว
กินโอ้
เออ
หิวหิว
เฮ้ย
โอ้แย่แย่กินไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่
เอ้ย
โอ
ได้อยู่
้
อย่าทำอย่าทำอย่า
อย่าหาทำอย่าหาทำ
ไม่ไม่ไม่
กูรู้อย่างหนึ่งแล้วเวลาเล่นเกมผีอะกูจะไม่เล่นกับพวกมึงอรรถรสหายเลย
ทำไมอะ อ่ะ
เออ
หรือว่าเราจะ
ทำไมวะ
ทุกคน
ต้องเข้าสู่โหมดแบบว่า
เออหมดจริงจังหมดจริงจัง
ระทึก
โอ้มันจริงจัง
เออ
อะไรลงเกี๊ยมเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
บ้านโบราณคนญี่ปุ่นแบบเนี้ยมันจะชอบมีตำนานเว้ย
อย่าลืม ทุกคนเดี๋ยวนะทุกคนทุกคน
เมื่อยมือไหม
เออวะ
อุ้ย
อืมถ้าตำไม่นานก็ไม่อร่อย
กุญแจกับทางออกเป็นเขาวงกตเหรอ ปะ
ซ้ายรัวๆเลยใช่ไหม
เออใช่นี่มานี่มานี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
แจก่อนนะ โอ้
ซ้าย
อุ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ
หือ
แต่ได้ยินได้ยิน
บ้าอย่าคิดมาก
เกิดอะไรขึ้น
มาเหรอ
มันวิ่งตามมามันวิ่งตามมามันวิ่งตามมา
ไอ
อะไร
ซ้ายซ้าย
อะไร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 
ซ้าย ซ้าย นี่นี่นี่อุ้ยกุญแจนี่ไง
แต่ละ อะไรอะมึงเห็นตัวอะไรกันอะ
หัวขาวๆวิ่งตามหลังมาเลยห
หรอ
รือว่าหัวขาวนั่นไอ้แบงค์วะ ไม่แต่หัวมันกลมๆนะมันไม่ใช่หัวแบบแยกวินเทลเหมือนไอ้แบงค์
จะเรา
เออ
ทำไมกูได้ยินเสียงอะไรมันหู
คิดมากอะเราอะ
มันไกลขึ้นมาเรื่อยๆอะ
เราจะไปทางออกใช่ปะ
ปิดให้ด้วย
<laughs>
อะไร
ปิดให้ด้วยกูปิดให้ด้วยกูปิดให้ด้วย
เปิด ตรงขวาซ้ายขวาซ้ายโอเคปะโอเคไหมทุกคน
โอเคโอเค
โอเคปะโอเคนะ
เราจะตามพี่ไอไป
อะไรนะ
ไปไปไป
Lady First นี่อะไรวะ
ไปไป
ไปไป ไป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 
first lady first lady first lady
เชิญครับเชิญ
แบงค์
ต้องเปิดเหรอ
ครับ
ก็มาท่าไงเป็นมาท่า
อย่าโลกนะ
First Lady of American
เออ
เวลาวิ่งอะ
ตรง
มาถ้า
จำทางไปด้วย
ท่านผมได้ยิน
ไม่มันจะมั่วกันเว้ย
ซ้าย ขวา
ถ้าเจออะไร
เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้เวลามีอะไรจะได้ตะโกน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ปะวะใช่ไหม เฮ้ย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 
โอ้โอ้โอ้จะมาเฮ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จะมาเฮ
บอกแล้วว่ากูเห็นบอกแล้วว่ากูเห็น
จะมาเฮ จะมาเฮลาจะมาเฮลาจะมาโฮลา
มันก็ไม่ได้ไกล ระยะมันก็ไม่ได้ตามแบบว่าเราไกล
เอ้ยแต่มันก็เห็นปะวะเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิด
มึงรู้จักว่า roleplay เหรอ
เปิดตุ่ม
Fucking fucking shit
พอคิด พอคิด
ปิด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 เอ้ยว้าวว่ะ
พาคินะ เอ้า
อือหือ
โอ้
กูมาแล้ว
พาคินโดนอะไรอ่ะพาคินโดนอะไรอ่ะ
ครับ กูไปสวัสดีกับเพื่อนเก่ามา
เฮ้ย
แม่งเต้นกันไงใส่หัวเต้นกันเลย
ทำไมวะ
กูเห็นแล้วกูเห็นพวกมึงวิ่งไปแล้วเว้ยแล้วผีมันวิ่งตามมึงอะแล้วกูก็ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยทนเบรกไม่ทันวิ่งชนผีแม่งเลย
เบรกไม่ทัน
ได้ยินเสียงอะไรปะ
อุ้ยทางยาวอ่ะทางยาวอ่ะ
อ่า
โอ
เอ้ย
้ เดี๋ยวนะกูเห็นอะไรลางๆ
เสียงมันเริ่มดังขึ้นเรื่อย
อ่ะ
ทุกคนอยู่ก่อน
เอ้ย
ฮัมมิงเบิร์ดอะไรนะ อะไร
แต่ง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 
ไอ้มันตัวจะปั่นไรอ่ะหนึ่งหนึ่ง
งั้นนี่
ๆ
แต่งแต่งแต่ง
เฮ้ย
อย่าลืมเอาวินมาใส่
เอ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
คุยกับชาวนา
เอ้ยนี่ไงนี่
ไอ้คนที่
เฮ้ย
ไงนี่ชาวนา
ในห้อง
ยังไงชาวนา
ชาวนา
เลย
สำรวจบ้านเขาไหม
ฉันไม่รู้หรอกว่า มันนานแค่ไหนแล้ว
บ้านเขามีอะไรอ่ะ
ที่ฉันอยู่ที่นี่มานานมาก เหมือนรู้สึกว่าเธอนั่นน่ะ
เอ้ยมีชั้น
ดูจ้อง
อุ้ยชั้นสอง
สอง
พวกเราพูด
เฮ้ยเจอกุญแจ
ถ้าคุณเห็นผู้หญิง กำลังเล่นซอยอยู่อ่ะ
อืม
มันสายเกินไปแล้ว
เก็บไม่ได้อ๋อนี่ไง
แล้วไอ้เมื่อกี้อ่ะ
ทำไมถึงสายอ่ะ
มีบางอย่างให้คุณบนห้องใต้หลังคานะ
เร็ว
อ้าว
<laughs> เรา spoil พวกเขาไปแล้วว่ะพี่
เก็บไปแล้วเด้
เอา
<chuckles>
ไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้ว
โอ้โห
โอ้ปิดปิดปิด
แบ่งทีมไหม
ไม่ค่อยเป็น
ไม่เอาอย่าไปทีมสำรวจมึงก็รู้ว่าในแท็กอะไรท่าตายเป็นหน่วยแล้ว
ไม่เอาไปด้วยกัน
เพื่อนเก่าอ่ะ
เออ
สวัสดีดิ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาเป็น
อะไร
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 อ๋ออ๋อลุมปั้นลุมปั้นขอโทษขอโทษ
โอ้
แต่นะทุกคน
โอ
เริ่มสงสัยว่า
้
อะไรนะ
ทำไมมันมีแต่รูปปั้นสงสัย
กูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆว่ะเชื่อกูปะ
เหมือน
มันต้องมีอันหนึ่งที่เป็นอันจริงอะ
เชื่ออะไรไหม เออต้องเป็นเรื่องของจริง
เออใช่
เฮ้ยแล้วดูเพลงดิมันบิ้วอ่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้น
เออมันบิ้วอ่ะ
ต้องเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แบงค์กลับมาแบงค์อย่าเจอเพื่อนเก่าแบงค์อย่าเจอเพื่อนเก่าแบงค์อย่าเจอเพื่อนเก่า
ที่เคียงข้างที่เคียงข้างที่โอ้ยไม่ต้องล้อริมหรอกแม่งดึงจนไปถึงนู่นแล้ว
จริงดิ
ก็ดี
กูว่ามีอีกมาเชื่อปะ
เออไปดิหิ่งห้อยออกจะสวย
เออ
อืม
<laughs> ไป
ถ่ายรูปได้ลงเอ้ยไม่
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เยี่ยมไม่
อู้
เอ้
อุ้ยจะมาเฮ
อู้
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อาโจมิลาบาเฮ
เฮ้ยมันกลับแล้ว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 
เราไปเลย
เมื่อกี้แม่งเกือบจะหอมแก้มกันอยู่แล้วไอ้สัส
หอมแก้ม
อยู่แต่ใกล้เลย
เฮ้ยข้างบนข้างบน
โอ้ไม่
เฮ้ยทำไมคอหักหักไปเป่งอะนะ
อุ้ยหายไปแล้วมันอยู่หลังหรือเปล่าใครก็ได้หันไปมองหลังดิ
วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่มอง
วิ่งละวิ่งเข้าบ้านแล้ววิ่ง
อันนี้ก็คือบอกว่ามันเป็นแบบว่าเอาไว้สำหรับโบราณอะคนโบราณเลย
ต้มข้าวต้มข้าว
คนโบราณญี่ปุ่น
อ่า
อันนี้
เนี่ยเวลาเขานั่งเขาก็จะมานั่งตรงเนี้ยอันนี้มันเป็นเสือเนี่ยรู้ป่ะมันไม่ใช่ไม้ใช่แล้วเขามานั่ง
อ๋อ
เสื่อ
ผิงเว้ย
เฮ้ย
เอ้ยสาระสาระว่ะแบงค์สาระว่ะ
คอยเติม <chuckles>
มันบอกว่าฉันควรที่จะลงไปด้านล่างว่าอะไรอยู่
อะไรวะ
ไปดันเอิร์ธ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 
ฉันควร ลงไปเช็คนะ ว่าอะไรอยู่ด้านล่างนี่
เฮ้ย ว่า
ฮะ
ทุกคนแต่แต่แต่
อะไร แต่ได้
แต่
โอ้ย
เฮ้ยมีประตู
เป็น ไปเปิดดิ
ไหนไหน
ล็อกใช้กุญแจเปิดดิ เฮ้ยใช้กุญแจเปิดได้
ได้
ปั๊บ
กู
เอิ่ม
เอ้ยมาละมาละมาละเออ
เดี๋ยว ดูไฟ
นี่
เออคิด
ดูไฟ
ว่า
นำดิ
เปิดประตู
จุกไปเลยจุกอุ้ย
มา ไอ้เหี้ยไม่เอ้ย
โอ้โอ้
ไปเลยใครจะนำก็นำกูหลังเอง
มันคืออะไรอ่ะ
กูไปคุ
ไม่น่ามีแล้วมั้ง
มันเอ้ยอีเจนี่เจ๊
ยกับโลมามาเมื่อกี้
ทำไม
คุยกับเจดิ
ที่นี่ถึงเป็นโรงแรมฉันไม่เข้าใจเลย
เขาเพิ่งไปเขาทำงานแบบใส่
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ชุดคอสตูมไง
โอ้
แอบพี่ไอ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 
ทำไมกูได้ยินเสียงคนเปิดประตู
เออ เฮ้ยเอ้ยกูแอบตรงนี้นะกูแอบตรงนี้นะกูแอบตรงนี้น่าจะไม่เห็นน่าจะไม่เห็น
ไม่มี
เดี๋ยวกูซ่อนอยู่ตรงพุ่มไม้นะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
เอ้ยนี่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 เดี๋ยวกูยืนอยู่อย่างงี้ไอไม่เห็นแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวกูยืนตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนเอ้ยมาแล้วขอโทษนะเมื่อกี้แบบว่าไปกินยา
คือเอาไอ้เหี้ย
อะไร
เอาไว้เอาไว้
โอ้ ยไม่
เอาใหม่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 แป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่เอามามามา
โอ้โห เหี้ยแต่ระบบหมด
A few moments later.
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อุ้ย อุ้ย
ไปเลย
อุ้ยอุ้ยลงมาแล้วอุ้ย อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ยคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ปล่อยเอิร์ธปล่อยเอิร์ธไปเนี่ยนะไปต่อเลย
ปะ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 นี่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 
ถึง
อุ้ยอุ้ย อุ้ยตกใจตกใจมากเลย
ไอสัตว์กูสะดุ้งจริง
เอ่อ อะไรเห็น
อุ้ยเสียง
อะไร
อะไร
อะไรลางๆมันเห็นอะไรลางๆอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร
มันมาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้า
ไหนข้างหลังก็มา
เฮ้ยเฮ้ย
ไหน
เราเล่น
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โ
เราเล่นเราเล่นข้าง
เฮ้ยแต
หเล่นโจด้วย
หลังไม่มี
วแตวแตวแตวอยู่แตวแตวอยู่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูจนมุมแล้วกูจน
น่ากลัว
เดินฝ่ามันเดินฝ่ามันเดินฝ่ามันไปแล้วอ้า
มุมแล้ว เฮ้ย
อุ้ย
นี่มันเร็วขึ้น
เฮ้ยเขา
stamina หมด
เดิมอ่ะ
เฮ้ยเขาผู้จัดแสดงเราไม่มีเงินเลยให้เขาหน่อยเหรอ
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
มึงก็ให้คนเดียวเลยโอ้กูไปละ
ดูเองเหอะ
คนเดียวเลย
เฮ้ยลิฟต์
โอ้ย
เข้าลิฟต์แล้วไม่รอแล้ว
จำไอ้ด่านเมื่อกี้ไอ้ด่านที่เราไปเขาวงกตได้ปะ
อ่ะฮะ อีกแล้วเหรอ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวเหมือนว่ามีคนไป survey ให้แล้วอะ
ใครเซเวลวะกูอยู่ข้างหลัง
ใครวะ
อ้าวเฮ้ย
ไอ้วาคิมเห็นที่อะไรเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยแล้ว
ก็ไอ้แบงค์ไม่อยู่อ่ะกูไม่เห็นไอ้แบงค์อ่ะ
กูอยู่กับมึง
อยู่ไหน
โอ้
อ้าว
จริงๆนะ
ไหน
แบงค์กุญแจมาทิ่มกูดิ
เอ้ยนี่ไง
ถูเลยเอาโอ้โหจบเลยเออ
ไม่ทันอ่ะ delay อ่ะ delay อ่ะ delay อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำทางได้แล้วเหรอ
delay อ่ะ
ไม่คือจำทางได้แล้ว
ไม่รู้ตามมาก่อน
โอเค อันนี้คือสัญชาตญาณล้วน
อุ้ยเหี้ยผี
ยัง
ร้อยร้อยมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย วิวแกเจอวิวแก
รอบนี้มันบินรอบนี้มันบินรอบนี้มันบินรอบนี้มัน
เจอวิวแก
อะไรวะ
เจอวิวแก๊ปเจอวิวแก๊ป
ผีซูเปอร์แมนผีซูเปอร์แมน
ๆวิ่งไปวิ่งไปได้
ดิงดิงดิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจพี่ไอ
ตกใจแล้ววะ
เฮ้ยสรุปทางไหนสรุปทางไหนสรุปทางไหน
ตรง ตรงตรง
ตรง
พี่ผมเห็นมันมาทางนี้นะมันลอยไปทางนี้นะ
ข้างหน้าเหรอ
ใช่เห็นมันลอยเมื่อกี้
มันเลี้ยวแล้วแหละมันเลี้ยวแล้ว
อะไรวะผีซูเปอร์แมนก็มา
อุ้ยชิคกูตกใจว่าเคนเสื้อไม่ขาว
ผีซูเปอร์แมน
ท่างไหนอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหนทางไหนทางไหน
ทางนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ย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 โอ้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 
แบงค์
ไม่รู้ทางอ่ะ
โอ้โหสี่แยกโอ้โหสี่แยก
อย่ามันบินได้ด้วยกูไม่อยากเอาแล้วอ่ะมันบินอ่ะมันไวกว่าไอ้ตัวนั้นอีกอ่ะ
ทางไหม คนละทางคนละทาง
เฮ้ยมีเสียงมันอยู่ด้านหลังกูไปเลยเหี้ย
ทางนี้ทางนี้นี่เลยเลยเลย
แล้วเมื่อกี้บอกไม่กล้าไปชิบหายไม่ไปกอดใครเพื่อนเลย
เร็ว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 เออ เฮ้ยกูได้ยินเสียงจากห้องเนี้ย
มันมาแล้วมันบิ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 นมาแล้วแบงค์แบงค์หายแบงค์หายไปได้ได้
อู้ อู้ อู้อู้อู้ อู้
อ๋อแล้วกูมาหลังนี้คนเดียวอ๋ออ๋ออ๋อ
เอา
โอเคนะเราหลง
กลับไปที่เดิมไหมกลับไปที่เดิมก่อนไหม
จะกลับทำไมเราไม่กลับแล้ว
โอเค
ด้วยสัญชาตญาณ
จะกลับไปเหรอมันบินโคตรไวเลยนะเว้ย
เอ้ยเลี้ยวแม่เลี้ยว
มาเลยมาเลยยิงแกล้ง
ไปแล้วเมื่อกี้นะ
โอ้
เอ้ย
อ๋อ
โห
stamina หมด
ไม่แบงค์ไม่ได้
กูตาย
เอ้า
ไม่ไป tag team กับเพื่อนอีกแล้ว
stamina หมด
tag team เพื่อน
โอ้ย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 
เออ
โอ้ยโอ้
เอ้ยเราแตกอ่ะเราแตกอ่ะอ๋อนี่เหรอ
กูอยู่คนเดียวช่วยด้วย
ฆ่าตัวตายเลยฆ่าตัวตายเลย
ไอ้เชี่ยแม่งไอ้น้อยมึงโดนปะ
หน้าสั่นเลยหน้าสั่นเลยอะ
กูตายละกูตายละกูตายละกูวิ่งไปหาผีเองอะ
บอยไอ้บอย
เฮ้ยกูเจอดิ
บอย
กูเจอดิ
เออบอยบอย
บอย
กูเจอดิ
วิ่งเข้าหาเลยวิ่งเข้าหาเลย
เออ
วิ่งวิ่งชุดวิ่งชุด
เออ เออเออ
ว้า
ไปเถอะ
ว
อ่ะ
เอาเฮ้ย
โอ้วาร์ปสักที
เอา
โอ้ยแล้ว
ผมกำลังจะวิ่งไปหลอกเลย
อะไรวะ
โอ้เกินอะไรอ่ะ
ไม่ไม่
คุณมาอยู่ที่นี่
คืออะไร
หาเพื่อนของคุณ
เฮ้ย
คุณ
อะไรแยกกันเหรอ
คุณจัดการที่จะออกจากโรงแรม หรือคุณอ๋อซึ่งคุณได้ผ่านมาแล้วอุ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยวิ่งไม่ได้ ไอ้แบงค์
เดินก็ได้
แบงค์
เดี๋ยว
แบงค์ขึ้นหัวเขาทำไมอะแบงค์
<laughs> มันเห็นอะไร
ที่ไหน
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
อุ้ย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 
เดี๋ยวนะมันเหมือนที่กูเล่นเมื่อวานเดี๋ยวนะไอ้คฤหาสน์นี้
ไม่นะคฤหาสน์นี้มันมีอะไร
ไป อะไรอ่ะ ที่จักรพรรดิ Imperial Place
ใช่ใช่
Palace
End of chapter 1
จบแล้
ไป
ว
เจอกัน episode หน้าบ๊ายบายไปนอนละ
อ่ะฮะ
<gasps> ได้เหรอ อ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ
โอเค
ก็ได้เหรอวะ